DrToyสปอยล์ธุรกิจ ความรู้ทางธุรกิจสดใหม่เสิร์ฟตรงถึงบ้านคุณ สิ่งที่เรากำลังทำณปัจจุบันคือตัวกำหนดอนาคต Money can change everything, but your brain can make money. ดรทอย คนจำนวนมากเลือกทำงานแบบ day to day หรือวันต่อวัน เพื่อให้จบหนึ่งวัน หนึ่งเดือน หรือหนึ่งปี ยิ่งงาน routine มากเพียงใด เราจะไม่ได้คิดการทำงานเพื่ออนาคต คนที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ที่ผ่านมา ล้วนทำงานในปัจจุบันเพื่ออนาคตทั้งสิ้น ผมให้นิยามสิ่งนั้นว่า work backwards to move forwards สิ่งนั้นคือการทำงานแบบกำหนดเป้าหมายในอนาคต และทำงานย้อนกลับสไตล์ backward scheduling หรือทำงานแบบย้อนกลับ อาจฟังดูยากใช่ไหมครับ ลองดูขั้นตอนการทำงานง่ายๆ สี่ ขั้นตอนที่พาผมมาอยู่ณจุดนี้ได้ หนึ่ง Define a domain การ set goal ให้ชัดว่าเป้าหมายในอนาคตคืออะไร เช่น ผมวางเป้าหมายว่าอีก สอง ปี ผมจะเป็นเจ้าของธุรกิจที่ปรึกษา สอง Identify future scenario การวาดภาพเหตุการณ์หรือสถานการณ์ในอนาคต เรามองเห็นตัวของเราในอนาคตของการเป็นธุรกิจที่ปรึกษาอย่างไร เช่น ผมมองเห็นว่าตนเองเป็นเจ้าของบริษัทที่ปรึกษาของภาครัฐองค์กรขนาดใหญ่ เดินเข้าออฟฟิศไหนมีแต่คนรู้จักและทักทาย สาม Develop a roadmap การกำหนดไทม์ไลน์ให้ชัดเจนเมื่อผม set goal ไว้ที่ สอง ปี ไทม์ไลน์ของ roadmap นี้จึงเป็น สอง ปี ผมแตกภาพในหัวออกเป็น mind map ว่าภายใน สอง ปีต้องทำอะไรบ้าง เช่น ต้องขึ้นทะเบียนที่ปรึกษากระทรวงการคลัง ต้องมีแผนรับรอง การทำงานภาครัฐ ต้องมีใบประกอบวิชาชีพ ต้องถนัดในการใช้โปรแกรมทางการคำนวณ ต้องมีทีมงาน ต้องมีทีม เอ อี ดูแลลูกค้า เป็นต้น นี่คือ roadmap ใน สอง ปี จุดนี้ผมใช้ strategy map ในการสร้างสำหรับจุดนี้ผมชี้ชะตาได้เลย สี่ Create an action plan การสร้างแผนปฏิบัติงานในแต่ละวันเรียกว่า short term plan ที่ผสมผสานแท็กติก ในแต่ละวันต้องทำอะไรบ้างเพื่อให้องค์ประกอบต่างๆที่วางแผนใน roadmap สมบูรณ์แบบ แน่นอนว่าในแต่ละวันมันอาจทำไม่ได้ตามเป้าหมาย แต่เราต้องปรับแท็กติก หรือแผนปฏิบัติงานบางส่วนในแต่ละวัน ให้ทำได้มีประสิทธิภาพที่สุด เพื่อให้ยังเดินอยู่บน roadmap แบบไม่หลุดเส้นทาง ดังนั้นคุณควรคิดเสมอว่างานหรือสิ่งที่ทำอยู่ในปัจจุบัน เป็นไปเพื่อเป้าหมายเพื่ออนาคตหรือไม่ ถ้าไม่ใช่ คุณจะปรับเปลี่ยนอย่างไร นี่คือสิ่งที่ต้องคิดให้เยอะๆ อนาคตอยู่ในมือคุณ คุณคือคนขีดเขียนเส้นทางของตนเอง DrToyสปอยล์ธุรกิจ